โอเค วันนี้ก็ได้ตัวประเจเป็นบล็อกไฟฟ้าเนาะก็ได้มาใหม่ คือผมตั้งใจจะหาตัวบล็อกไฟฟ้านะ เดี๋ยวให้ดูครับ แผ่นกล้องก่อน นี่เนาะ IMAN ก็ IMAN นี่เป็นแบรนด์ของคนไทยนะ ผมดูจากรีวิวจากใน YouTube มาก็โหดูมาหลายปีละโห ผมว่าก่อนโควิดอีกนะ ช่วงนั้นมันจะมีอยู่รุ่นหนึ่งนะ ที่เป็นตัวสีเหลืองซึ่ง IMAN เหมือนกันยี่ห้อนี้แหละ ผมก็ดูมีรีวิวมา feed มาให้เห็นทาง Facebook หรือทาง YouTube เนี่ยค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ผมก็เข้าไปดูในเว็บไซต์เขา เขาก็จะมีบล็อกไฟฟ้าอยู่หลายตัวเลยแหละ เท่าที่ผมดูก็คือเขาจะเน้นตัวบล็อกไฟฟ้าเป็นหลักเนาะ ประจบเหมาะช่วงนี้ผมกำลังหาตัวบล็อกไฟฟ้าเพื่อจะเอามาใช้กับรถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์อะไรพวกนี้สำหรับงาน DIY ซ่อมมอเตอร์ไซค์หรือถอดล้อเปลี่ยนโช้คเองอะไรพวกนี้ครับ ก็เลยหาข้อมูลแล้วก็ไปได้ตัวนี้มานะ อันนี้ผมสั่งมาในจากทาง Shopee นะ ช่วง 77 7.7 ช่วงโปรที่มันมีโค้ดส่วนลดอ่ะ อันนี้ผมได้มาในราคา 3,100 นะ อันนี้จะเป็นตัวเล็กสุดเลย เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูนะ นี่ลักษณะกล่องเขาจะเป็นอย่างนี้ ใส่ hard case มา ก็แน่นหนานะ นี่ครับ แรงขันเข้า 423 นิวตันนะ เป็นรุ่น IW-400 เป็นตัวเล็กสุด ซึ่งผมก็กำลังมองหาตัวที่มันเล็กสุด แล้วก็ขนาดที่มันไม่ใหญ่มากอ่ะตัวนี้มันสามารถอัพ torque ได้สูงสุดก็คือ 633 ตามที่เขาระบุไว้ตรงหน้ากล่องเนี่ย คือเป็นแรงขันออก ที่เขาบอกไว้ในสเปค ซึ่งผมก็เทียบดูแล้วในตลาดไม่ว่าจะยี่ห้อไหนนะ ยี่ห้อดังนู่นนี่นั่น เยอะมากมายไปหมด ผมก็ดูแล้วก็เดิมที่ผมใช้ของ Makita อยู่นะ Makita แต่ผมไม่ได้ใช้ตัวบล็อกไฟฟ้า ผมใช้เป็น เครื่องตัดหญ้านะ แล้วทีนี้ก็มี แบตเตอรี่ของ Makita อยู่ ตอนแรกก็คิดว่าจะไป Makita ดีไหม แต่สุดท้ายก็ ชอบสีของตัวยี่ห้อนี้เนาะ ซึ่งตอนแรกผมก็จะไปเทียบกับอีกตัวนึงด้วย ซึ่งมันก็เป็นยี่ห้อ DeWalt ตัวนั้นราคาประมาณ 5-6 พันนะ เฉพาะ body นะ ยังไม่รวมแบต ตัวนั้นผมมองไว้เป็นตัว body สีดำ เป็นตัวแมคลาเรนเป็นเหมือนเป็นตัว limited อะ ออกมาจำนวนจำกัดนะเนาะ แต่ก็พอดูสเปค torque นู่นนี่นั่น แล้วก็ มาเห็นตัวนี้ <laughs> torque มันดีจัดเลยผมก็เลยเฮ้ยลองเอามาแล้วกัน เอามาใช้เองนะ แล้วก็เอามารีวิวให้ดูครับ ก็ตัวนี้แรงขันของเขาอ่ะ ผมว่าค่อนข้างโอเคเลย เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูก่อน ก็จะเป็น hard case แบบนี้นะ นี่ก็จะเป็นคู่มือการรับประกัน ใบรับประกัน แล้วก็ สแกน สามารถสแกนจากตรงนี้ได้เลยนะ พวกสาธิตวิดีโอสาธิตการใช้งานอะไรพวกนี้ครับ พวกนี้สแกนเข้าไปได้เลย แล้วก็การลงทะเบียนก็สแกน register เข้าไป ตัวนี้ประกัน 2 ปีนะ ที่ผมได้มาตัวนี้ ก็ลงทะเบียนไปแล้วเรียบร้อย ก็ ได้รับประกัน แล้วก็ในกล่องก็จะมีอันนี้อีกครับ เป็นแท่นชาร์จ ตัวนี้เป็นแท่นชาร์จเป็น output 2 แอมป์นะ ตัวนี้ที่มาในชุดเขาบอกว่าเป็นชุด ชาร์จธรรมดา เห็นเขาบอกว่าสามารถอัปเกรดเป็นตัวชาร์จไวได้ด้วย แต่ก็ต้องซื้อตัวแท่นชาร์จตัวนี้ใหม่ ในกล่องก็จะมีมาอีกก็คือตัวแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ผม จริงๆแล้วในชุดเขามันจะเป็นแบตเตอรี่ 2 แอมป์เนาะ 2 แอมป์20 โวลต์ นี่ตอนนี้ผมเพิ่ม จ่ายเพิ่มไปอีกเนี่ยผมจ่ายเพิ่มไปอีก500 500ก็คือมันจะได้แบต4 แอมป์เลย ก็จะได้ ประจุไฟที่มากขึ้นนะ นี่ ตัวแบตเตอรี่ครับ นะ20 โวลต์ 4 แอมป์ ก็จะได้ใช้งานได้ นานขึ้นไม่ต้องชาร์จกันบ่อยๆ ก็ในตัวชุดที่ผมจ่ายเพิ่มมา500เนี่ยก็คือรวมแล้วก็คือ 3,100 นิดๆนะ ไม่ถึง 3,200 รวมส่งแล้ว แต่ ในตัวแบตที่มันเป็น 2 แอมป์ที่เขาให้มาในชุด ถ้าไม่อัปเกรดเนี่ย ชุดตัวเริ่มต้นเนี่ย มันก็ถ้าใช้โค้ดส่วนลดแล้วก็ไม่ถึง 3,000 นะ ผมว่าราคามันดี เพราะว่ามันได้พร้อมแบตเลย แล้วก็มาถึง นี่ ตัวเครื่อง เดี๋ยวผม จะเห็นชัดๆนะ เดี๋ยวนี้เอากล่องออกไปก่อน นี่ ประกบคู่ กับตัวแบตเตอรี่ หน้าตาประมาณนี้ คือที่ผมชอบคือด้วยตัว body ของเขาเนี่ยมันเล็ก เนี่ย ขนาด เท่ากำปั้นมือผมเอง <laughs> เพราะว่าตัวเล็กๆเงี้ยคือผมชอบอยู่แล้ว มันเป็นไซส์พอดีมือแล้วก็สวยด้วย เคยใช้อยู่ตัวหนึ่งนะ คือตัวนี้มันค่อนข้างใหญ่อะยาวมันก็ดูไม่ค่อยสวย แต่ตัวนี้โอเคผมชอบ ข้างหน้าตัวนี้ตัว IMAN เขาจะเป็นตัวนูน เป็นสัญลักษณ์ยี่ห้อ แล้วก็ เป็น โลโก้สีเงินนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ชอบคือตัวงานประกอบเขาโอเคนะ ผม ในราคาระดับเนี้ย สังเกตไหมจะเห็นตรงหัวขันสกรูเนี่ย ก็ใช้เป็นหกเหลี่ยมนะ บางยี่ห้อ ราคาสูงกว่านี้ยังใช้เป็น น็อตแฉกอยู่เลย ซึ่งก็ผมชอบก็ตรงที่ มาตรฐานของไอ้ตัวขันสกรูอะไรพวกนี้ก็ค่อนข้างดี งานวัสดุส่วนตรงนี้จะเป็นยางนะ คือให้เราจับกระชับมือ แล้วก็ปุ่มกด อันนี้เป็นปุ่ม กดขันออก แล้วก็ขันเข้า แล้วก็ไฟ LED ส่องสว่างนะ ที่ดีเลยคือมันมีระบบ soft start ก็คือกดเบาๆ มันก็จะหมุนช้านะ แต่ถ้าเรากดแรงมันก็จะหมุนตามรอบเลย เห็นไหม มี3ระดับนะ ในปุ่มไกเนี่ยกด เบาๆ ก็คือเบา กดลึกไปอีกหน่อย ก็จะดังแรงขึ้น แล้วก็กดเข้าไปอีก นี่คือแรงสุด นะตัวปุ่มตรงนี้เขาทำได้3ระดับ แล้วก็ความแรงสามารถปรับได้ ไม่แน่ใจเห็นไหม ตรงฐานตัวนี้ครับ เนี่ยกดไปมันจะมีปุ่มฟังก์ชันกด อันเนี้ย L นี่คือ low คือเบาสุด เบาสุดตามสเปคของเขาก็คือ 150 นิวตันนะ คือ low สุด แล้วก็ปรับได้อีก M นี่คือระดับกลาง middle นะ middle ก็ได้ 250 นิวตันนะตามสเปค แล้วก็ high นี่ก็คือสูงสุดเลยตามสเปคที่เขาบอกก็คือ 423 นิวตันนะ ใช่ไหม ขอดูก่อน ใช่ 423 นะเนี่ย 423 นิวตันคือแรงสุด ส่วนขันเข้าขันออกเนี่ย ผมเดาว่า ก็ตามสเปคที่เขาบอกไว้นี่เลย แต่เขาก็ไม่ได้บอกนะว่าขันเข้ากับขันออก เรื่องของการขันเข้าขันออกเนี่ย สเปคของนิวตันตรงเบอร์ตรงเนี้ย ขันเข้ากับขันออกนี่คือ 150 เท่ากันเลยหรือเปล่า อย่างโลเงี้ยขันเข้าเขาบอก 150 แต่ขันออกอันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่า 150 หรือเปล่า แต่คิดว่าน่าจะใช่ แล้วก็ ส่วนตรง ลิงตรงเนี้ยก็เป็นขนาด อันนี้เป็นไซส์กลางนะ เป็นขนาด1/2 นิ้ว ก็ไปเลือกใช้บล็อก ตามที่เรามีอยู่แล้วได้เลย ก็กดใส่เข้าไป ก็เท่าที่ลองใส่ดูก็คือแน่นนะ ลองใส่ให้ดู นี่ การถอดเข้าเบ็ดออกอะไรพวกเนี้ย ก็ถอดออกง่ายๆ พอดีมือครับ น้ำหนักก็ประมาณ เฉพาะยังไม่รวมแบตนะครับ ตัวนี้ประมาณ100ไม่ใช่100ดิ ประมาณ1กิโลนิดๆ แล้วก็ตัวนี้อีกประมาณไม่ถึงโลนะ 800 ก็รวมแล้วประมาณสัก 1.8 โล น้ำหนักก็จะประมาณนี้ แต่ถ้าเราไปใช้แบตที่มันเป็นก้อนตัว 2 แอมป์ มันก็จะเล็กกว่านี้ เล็กกว่านี้ลงไปครึ่งหนึ่ง ก็น้ำหนักก็จะยังเบาไปอีก ตอนนี้เนี่ยสำหรับผมก็โอเคละ เพราะว่าวางได้สบาย ฐานค่อนข้างมั่นคงนะ มั่นคงนะ นี่ วัสดุดีครับ แล้วก็ได้สีที่เราถูกใจด้วยก็คือสีดำ ผมเสริมนิดนึง ตรงสเปคมันจะมีข้อมูลที่เป็นบอก เป็นสเปคของรอบเนาะ เดี๋ยวให้เห็นชัดๆ ตัวบรรทัดบนเนี่ยครับมันจะมีสเปค เรื่องของ แรงกระแทกเนาะ ส่วนบรรทัดล่างเนี่ยไม่แน่ใจเห็นไหม มันจะตัวเล็กหน่อยนะ ก็จะมีเรื่องของรอบ ในแต่ละเบอร์เนี่ยตัวเครื่องมันจะมีทั้งหมด3เบอร์นะอย่างรอบเนี่ย RPM ตัวบรรทัดตัวล่างสุดเนี่ย ก็เบอร์1ก็ ทำรอบได้สูงสุด 1,700 นะแล้วก็เบอร์2รอบอยู่ที่ 2,200 ส่วนเบอร์3เนี่ยรอบอยู่ที่ 2,650 ไม่แน่ใจเห็นไหมนะแต่ก็พยายามจะโฟกัสให้เห็น ส่วนข้างบนจะเป็น IPM IPM คือ Impact per minute ก็คือเป็นแรงกระแทกนะ ซึ่งบล็อกไฟฟ้าพวกนี้มันต้องใช้ แรงกันกระแทกออกมาคล้ายๆกับพวก สว่านกระแทกอะไรพวกนี้ก็ เป็น3เบอร์เช่นกันก็คือ ระบุมาไว้เลยคือเบอร์1เนี่ย แรงกระแทกอยู่ที่ 2,700 Impact per minute นะ แล้วก็ เบอร์2อยู่ที่ 3,200 3,200 แล้วก็เบอร์3 3,675 ก็ถือว่าบอกสเปคมาค่อนข้างชัดเจนนะ อย่างแบรนด์บางยี่ห้อจะไม่ได้มีบอกละเอียดขนาดนี้นะ ผมเสริม จุดหนึ่งแล้วกัน พอดีถามทางแอดมินเพจของ IMAN ไปนะ พอดีผม อาจจะตกหล่น ในส่วนของฟีเจอร์หนึ่งนะ ซึ่งเป็นฟีเจอร์การ auto stop ก็ auto stop ก็เป็นฟีเจอร์หนึ่งที่มีอยู่ในแบรนด์ใหญ่ๆนะ ก็คือการไข ขันน็อตออกนะ โดยที่ เมื่อเวลาน็อตมัน ขันออกมาแล้วอ่ะ ตัวเครื่องจะหยุดเองอัตโนมัติ หยุดเองในขณะที่เรากดไกค้างนะ กดไกค้างไว้แล้วก็พอน็อตมันออกมาปุ๊บอ่ะ ระบบมันจะตัดการทำงานเองโดยอัตโนมัตินะ อันนี้เราต้อง เข้ามาที่ปุ่มเมนูตรงเนี้ย สังเกตดูนะ ถ้าเห็นชัดไหมทางปุ่มทางขวามือเนี่ย ขวามือผมนะ มันจะมีอยู่ไอคอนหนึ่งมันเป็นไอคอนสีแดงๆ มันจะเป็นรูป เป็นรูปน็อตนะ ซึ่งเราต้องปรับโหมด มาที่โหมดการขันออกก่อนนะ มันถึงจะกดไปที่เมนูนี้ได้ เนี่ย เมนูทางด้านขวาเนี่ยขันน็อต ที่เป็นรูปน็อตเนี่ย ถ้าเราอยู่ที่เมนู ขันเข้ามันจะไม่สามารถเข้ามาที่เมนูนี้ได้นะ ฟีเจอร์นี้มันเป็นฟีเจอร์สำหรับการขันออก ต้องกด สวิตช์ ก็แก๊กทางด้าน ตรงนิ้วเนี่ยด้านบนเนี่ย ปรับให้มันขันออกก่อน มันถึงจะเข้าเมนูนี้ได้ สวิตช์นี้นะขันออก สวิตช์ขันออกมันจะอยู่ฝั่งทางโลโก้ ของยี่ห้อ นี่พอเราไปขันปุ๊บทีนี้ น็อตมันก็จะไม่ร่วงแล้ว มันจะหยุด stop การทำงานโดยอัตโนมัติ เนี่ย เห็นไหมไกผมยังค้างอยู่ เนี่ยเป็นฟีเจอร์หนึ่งนะที่มีอยู่ในแบรนด์ใหญ่ๆ โอเคเดี๋ยวเราไปลองดู การขัน torque ทดสอบดูกับล้อรถยนต์ดูครับ ไป โอเคเดี๋ยวลองมาดู ขัน ออกด้วย ตัว IMAN เนาะ อันนี้ตัว น็อต Mazda ผม CX-3 ตอนนี้ใส่ อัด torque ไปที่110 นิวตันเมตรนะ แต่ตามสเปคคือเขาให้อัดประมาณ107ในคู่มืออันนี้เดี๋ยวลอง มาเอาออกด้วย IMAN รุ่น IW-400 ดู อันนี้เดี๋ยวผมจะลองเปิด ที่โหมด โลสุดก่อน นะว่ามันจะได้ ว่ามันจะเอาออกหรือเปล่า โลสุดขันออกตามสเปค ขันเข้าเนี่ยตามไม่ใช่ขันออกนะตามสเปคขันเข้าเขา บอกไว้ที่150นิวตันเมตรนะแต่อันนี้ผมไม่รู้ว่าขันออกมันจะได้เท่าไหร่แต่อันนี้ เดี๋ยวจะลองดูที่ โลสุด มันตั้งได้3ระดับนะ เดี๋ยวจะลอง เอาขันออกด้วยเบอร์ที่โลสุดดูก่อน ว่าจะเอา น็อตที่อัดไว้110นิวตันเมตรเนี่ยออกหรือเปล่านะเดี๋ยวลองดู สบาย <laughs> ออกไปในไม่กี่วิ เอาอีกตัวหนึ่ง โอเค ใช้ได้ ขันเข้าดู เดี๋ยวผมจะอัดด้วยด้ามขันไปอีก 110 เมื่อกี้ผม ไม่ได้เอาตัวบล็อกอัดสุด นะ เอาแค่ตึงเข้าไปเพราะว่า กลัว torque มันจะเกิน เพราะว่าตัว low สุดของเขาทำได้เบอร์ L อะ low สุดของเขามันได้ถึง150อะนะ แต่ผมไม่อยากได้เยอะขนาดนั้น เพราะว่าเอาจะเอาแค่110พอ ก็เลย ขันเข้าด้วยตัวประแจปอนน่าจะ work กว่า ประแจปอนตัวนี้ calibrate มาแล้วนะ เพราะฉะนั้นไว้ใจได้เรื่อง ค่า torque ที่แม่นยำ โอเค อ่ะอีกฟีเจอร์หนึ่งนะของตัว IMAN ตัว IW-400 ก็มันจะมีโหมด เวลาขันออกอ่ะก็จะมีโหมด ตัวนี้นะ เขาเรียกว่าโหมด auto stop ตัวสีแดงเนี่ยครับ วิธีการเปลี่ยนก็คือ กดสวิตช์มาที่ตัวขันออกก่อนนะ แล้วก็เลือกโหมดเนี้ยกดปุ่มรูปค้อนเนี่ย ไล่ไปที่ ตัวที่เป็นโลโก้สีแดงเนี่ยตัวรูปน็อตนะ ตัวนี้มันก็จะเข้า โหมดการขันน็อตออก auto stop ให้ เราลองดูนะ นี่คือน็อตออกมาแล้ว ในขณะที่ผมก็ยังกดอยู่มันก็จะหยุดให้เองอัตโนมัติ เวลาขันเข้าก็ขันเข้าเปลี่ยนโหมดเข้ามาปกติ อันนี้ผมจะเข้ามาที่โหมดโลสุด 150 นิวตัน แล้วก็ปรับสวิตช์ไปที่ขันเข้านะทางขวามือ เรียบร้อย เดี๋ยวผมจะใช้ บล็อกขันปอนวัดดูอีกทีหนึ่ง